สถานที่แห่งนี้นะคะเป็นสถานที่บึงบัวปากง เป็นสถานที่ แห่งหนึ่งของอำเภอ รือเสาะเป็นสถานที่จุดแห่งหนึ่งที่ให้ชาวบ้านออกมา ออกกำลังกายในช่วงเย็นๆและช่วงเช้า กันนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่แห่งหนึ่งของ ที่ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 แล้วก็รัชกาลที่ 10 ได้เสด็จมา ที่นี่ด้วย แล้วก็ เป็นต้นไม้ ชนิดหนึ่งนะคะ ที่อยู่ตรงบริเวณลานบึงบัวบากงนั้นจะเป็นต้นโพทองนะคะ ก็ทำให้สีสวยสดใส งดงาม ของอำเภอรือเสาะจริงๆ ที่ทำให้รู้สึก ร่มเย็น และ ความสงบมากขึ้น ที่ แห่งหนึ่งของอำเภอ รือเสาะอีกด้วย แล้วก็เป็นสถานที่พื้นที่กว้างและก็เห็น น้ำและป่าแล้วก็พื้นหญ้าเขียวขจี อย่าง สดใสแล้วก็น้ำ ที่
เฮ้ย
สวยงามนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น น้ำตกต้นไทรของ อำเภอรือเสาะเหมือนกันนะคะ
เสียงอะไรวะ
ของจังหวัดนราธิวาสส่วนใหญ่จะเป็นหินปูนที่สวยมากนะคะที่จากที่เข้าไปดูแล้วก็เป็นแหล่งเล็กๆของอำเภอรือเสาะ นะคะ ก็เชิญนักท่องเที่ยวมา เที่ยวได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ